เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ผมวัตนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องส่งเกียร์ครั้งสุดท้ายโดยดองกี้ตอนที่ ยี่สิบเก้า นะครับ นิยายเรื่องนี้มีอีบุ๊กถ้าใครสนใจหนังสือสามารถสั่งซื้อได้ทาง Twitter ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เรื่องราวจะเป็นไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอน วางแผนพาหมีกลับกลุ่ม ในที่สุดกิจกรรมของเทอมสองก็ใกล้จะเข้ามาแล้ว ตอนนี้ผมเข้าร่วมประชุมกับเหล่ารุ่นพี่และเพื่อนร่วมรุ่นทุยเพื่อนร่วมรุ่น แต่คณะของเราจะเปิดร้านร่วมกับภาคคหกรรม เป็นร้านขายอาหารที่ทำจากผักปลอดสารพิษ นอกจากนั้นยังเปิดแลบให้ได้เข้าชมเพื่อเป็นการเปิดทางให้เหล่าเด็กๆที่มาสนใจเผื่ออยากเรียนคณะเราอะไรเงี้ย แลบของคณะเราจะเกี่ยวกับพวกแมลงของภาคกีฏวิทยา ซึ่งผมจะไม่ขอพูดถึงเพราะผมเกลียดแมลง ผมนั่งฟังรุ่นพี่ร่ายยาวมาเป็นชั่วโมงแล้ว แต่ส่วนมากจะคุยเรื่องมุกฮาๆแต่ดันแป๊กมากกว่า คือยังไม่เข้าสาระเลยเหอะ ส่วนผมไม่สนใจอยู่แล้วไง เพราะในระหว่างกิจกรรมทางมหาลัยหยุดให้เจ็ดวัน เพราะงั้นผมจะนอนอยู่บ้าน ไม่สิ อาจจะลากพี่แบร์ไปเที่ยวอะไรงี้ ปลามสนใจทำอะไรไหม ยังช่วยรุ่นพี่ภาคค้ากรรมขายของ ไบเถอะกระซิบถาม แน่นอนว่าผมส่ายหัวแทบหลุด ผมไม่มีความอดทนพอที่จะทำงานบริการได้อะถ้าลูกค้ามาขึ้นเสียงหน่อยหรือชักสีหน้าใส่ ผมคงด่าร้านแตกเพราะงั้น เราจะหยุด อิอิ ผมยิ้มให้กับไบร์ทพร้อมชูสองนิ้ว พี่แบร์มันจะหยุดไหมเนี่ยสิ ส่วนเพื่อนๆผมไม่ต้องถามหรอกครับ หยุดแน่นอน ไม่มีใครอยากเข้าร่วมอ่ะจริง กิจกรรมของเทอมแรกมันเป็นกีฬาระหว่างคณะ มีเพลง มีกีฬาให้แข่งมากมาย แบบนี้มันสนุกกว่าเห็นเห็น แต่พอมาเป็นตลาดที่มีคนนอกเข้ามาร่วม เอาความจริงมันก็สนุกแหละ แต่สำหรับพวกผมมันเฉยๆอ่ะ อย่าปล่อยผมไว้คนเดียวสิ คนเดียวอะไรเหอะ สาวๆเราดูแลไบร์ทอยู่นะ แต่อยากให้ปลามดูแลมากกว่า ไบร์ทพึมพำเสียงเบาแต่ผมได้ยินชัดเจน ผมได้แต่ยิ้มและทำเป็นไม่ได้ยินอะไร ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมมีแฟนแล้วและผมรู้ว่าผมควรทำตัวยังไง ถ้าหากผมหยอดกลับแม้จะเป็นแค่การหยอกเล่น แต่มันก็เป็นการให้ความหวังอีกฝ่ายเหมือนกัน ผมไม่อยากทำให้ไบร์ทคิดงั้นน่ะ เลยเงียบๆนิ่งๆนั่งหน้าโง่ๆไป การประชุมของคณะผมจบลงตอนเที่ยงเป๊ะๆ และสรุปว่าพวกเขาจะทำการเช็คชื่อ ง่ายๆ คือแม่งบังคับให้เข้าร่วมทุกคน ผมถอนหายใจยาวๆระหว่างนั่งรอพี่แบร์มารับ วันนี้ผมจะไปกินข้าวที่โรงอาหารคณะวิศวะแล้ว แต่พี่แบร์ไม่ให้ไปเอง ด้วยว่าพี่มันมีประเด็นกับกลุ่มเพื่อนเก่า ไม่อยากให้ผมไปคนเดียวแล้วเจอปัญหา ผมเลยนั่งรออยู่ที่คณะตัวเอง ปลามครับ ไปกัน ตายยากนะ นินทาจบไปไม่ถึงนาที พี่แบร์ก็โผล่หน้าหล่อๆของมันมาแล้ว ผมเดินไปหาพี่มันก่อนถูกแขนแข็งแรงกอดคอ การคบกันระหว่างผมกับพี่แบร์กระจายเป็นวงกว้างเพียงเวลาไม่นาน พี่แบร์มันเป็นหนุ่มหล่อหนุ่มหมีคณะวิศวะที่สาวๆอยากกอดมากที่สุด ไม่แปลกใจอะที่ข่าวไปเร็วบวกกับผมกับพี่แบร์เคลื่อนไหวในโซเชียลตลอด ไม่มีปิดบัง ผมนอนที่หอกับพี่แบร์มาหลายวันแล้ว แต่ไม่ได้มีอะไรกันนะครับ ผมกลัวพี่มันเอาผมมาเดินไม่ได้แล้วก็ไข้แดกอีก แต่ผมก็ไม่ได้ใจร้ายเกินไป ช่วยพี่มันปลดปล่อยบ้าง มือบ้าง ปากบ้าง บอกตามตรงโคตรเขินนะอาทิตย์หน้ามีตลาดคณะพี่ทำอะไรอ่ะ คงเป็นร้านขนมธรรมดาธรรมดา วิศวะทำขนมเหรอ มุงมิงอะ เฮ้อผู้หญิงกับผู้ชายเป็นเบ๊ครับ พี่แบร์บีบแก้มผมก่อนพาผมไปนั่งที่โต๊ะว่างและอาสาไปซื้อข้าวน้ำให้ผมเอง ผมมองหาบัวกับโซ่ก่อนโบกมือหย่อยๆและตะโกนเรียกไปด้วย คนก็มองอะแต่พอเห็นเป็นผมก็เลิกสนใจ ลองด่าผมสิ พี่แบร์แดกหัวแน่จ้า มากินข้าวกับผัวเหรอจ๊ะ ไอ้บัวพูดยิ้มยิ้มแล้วนั่งลงข้างผมพร้อมกับวางจานข้าว ไอ้โซ่นั่งอีกฝั่ง ฝั่งเดียวกับพี่แบร์เลยเหอะ ถ้าผัวอยู่คณะนี้แล้วกูมาแดกข้าวที่นี่คำตอบมันก็ เออไง ผมแยกเขี้ยวใส่มันก่อนจกหมูมากิน มือจกเลยเนี่ยแหละ ไอ้บัวตบหัวดังป้าบ เสียงสะท้อนโรงอาหารชิบหาย ผมลูบหัวป้อยๆ ส่วนไอ้โซ่หัวเราะแล้วให้ไฟมือกัน พวกเชี่ย ปลามครับ นี่ข้าว พี่แบร์กลับมาที่โต๊ะพร้อมข้าวสองจานและน้ำสองขวด พี่มันนั่งลงข้างโซ่แล้วขยับหางนิดๆ ไอ้โซ่ก็ขยับออก ผมนี่แบบมองบนเลย ญาติดีกันไวๆเถอะ คนกลางอย่างปามันลำบากใจ พี่แบร์ว่าไอ้โซ่กับบัวเป็นคนยังไงเหรอ หลังจากโต๊ะกินข้าวเราเงียบมามากกว่าห้านาที ผมก็เอ่ยถามทำลายความเงียบ แต่เหมือนจะไปสร้างบรรยากาศที่น่าอึดอัดแทน ผมหัวเราะแหะๆและทำ mini heart หึให้โซ่กับบัวที่มองแรงมาก พี่แบร์ยิ้มนิดๆแล้วตักข้าวเข้าปาก คำถามของผมถูกความเงียบของพี่แบร์และไอ้โซ่กับบัวเตะปลิวออกนอกโรงอาหารไป โอ้ยอึดอัดเว้ย ญาติดีกันจะตายเหรอวะ คนกลางอย่างปลามลำบากใจนะครับ พอเงียบไปสามนาทีผมก็โวยวายขึ้น ทำเอาสามคนสะดุ้ง จริงๆอันนี้ตั้งใจดึงดราม่า พยายามตีหน้าให้เศร้าเข้าไว้ แต่เหมือนไอ้โซ่กับบัวจะดูออกเนี่ย ข้อเสียของการคบเพื่อนนานทำหาอะไรดูออกหมดเลย พอเห็นสีหน้าเอือมระอาของพวกมัน ผมเลยเลิกตีหน้าเศร้าแล้วตักข้าวกินรัวๆ จะไม่ดีกันเรื่องของมึงอ่ะ กูไม่ยุ่งแล้ว พูดมาตอนข้าวเต็มปากหมั่นไส้ พอกินข้าวหมดผมเลยลุกเอาจานไปเก็บเอง ตอนแรกตั้งใจจะเดินออกไปเลย จะได้คุกคูแต่ลืมน้ำเลยต้องวกกลับมาเอาแล้วกลับคณะ จะซื้อใหม่ก็เสียดายตังค์ คนรวยก็งก เอ้ย ประหยัดเป็นครับ ยายแอน ยังไม่ทันจะก้าวขึ้นตึกเพื่อไปนั่งที่ม้าหินอ่อน เสียงลุยปิ่นก็ดังขึ้นพร้อมกับร่างอันกวนตีนวิ่งเข้ามา ว่าไงปิ่น มีอะไรหรือ มีเรื่องจะคุยอ่ะ แล้วยายนวลกับตาทัดไปไหนอ่ะ เอามันมาคุยด้วยดิ กูเรียนวิศวะเหรอ ผมเอียงคอถามแล้วส่งรอยยิ้มก่อนถูกยายปิ่นบ้องหู ผมกับไอ้แคทเราพากันมานั่งที่ม้าหินอ่อนติดเสาก่อนมันจะโทรหาไอ้โซ่กับบัว ผมไลน์บอกพี่แบร์ว่าค่อยคุยตอนเย็น งอนอยู่ พี่แบร์เลยส่งมาว่าเดี๋ยวพาไปกินหมูกระทะ ผมก็ส่งหัวใจไปรัวๆเลยสิ ผัวรู้ใจก็เงี้ย อบอุ่น สวัสดีปิ่นแอนแอน ไอ้บัวทักพร้อมกับยิ้มนางสาวไทย แต่อยากบอกว่ายิ้มแค่ไหนมึงมันก็แค่นางมัน จ้าทัดแอนนวล ไอ้แคทก็ยิ้มกลับก่อนถูกไอ้โซ่ตบหัว พอเราสี่คนมารวมตัวกันแล้ว มันพาให้คิดถึงเรื่องสมัยม หกเลย พวกผมสี่คนนั่งมองหน้ากันไปมาเงียบๆ เหมือนหาเรื่องคุยไม่ได้ทั้งที่ปกติเจอกันคือมีเรื่องนินทาชาวบ้าน และบรรยากาศแบบนี้มันเกิดขึ้นระหว่างพวกเราได้ไงเนี่ย คืองี้ แล้วไอ้แคทมันก็เปิดประเด็น มึงจำโพสต์ที่มึงแท็กพี่แบร์และไอ้สิ้นใจมาเม้นแซะได้ปะ ผมพยักหน้าเงงๆจำได้แม่นน่ะไอ้เวนั่นน่ะ เพื่อนในคณะบางคนยังล้อผมเรื่องวินเทจเลย ผัววินเทจเหรอปลาม แต่พอผมแกล้งบอกว่าจะบอกพี่แบร์ถึงได้พากันเงียบไป มีผัววิศวะได้อย่างนี้นี่เอง แล้วยิ่งเป็นพี่วากนะ <laughs> เหมือนได้กลุ่มอำนาจที่แสนจะยิ่งใหญ่ พวกพี่สิงห์ add เฟซไอ้สิ้นใจไปแต่มันไม่รับ และพี่แกก็เปิดสาธารณะทั้งพี่สิงห์พี่แฮม พี่อีกแล้วก็พี่ไพ่เม้นแซกกันชิบหายเลย กูมานั่งคิดนะว่า ถ้าพวกพี่มันยังรักกันทำไมพวกเราไม่ช่วยให้คืนดีกันน่ะ เออ กูรู้ว่ามันคงยาก แต่อย่างน้อยก็ให้กลับมาคุยกันแล้วให้พี่แบร์ชดใช้ไง พี่แบร์ทำลายสายสัมพันธ์สิบห้าปีก็ให้พี่มาสร้างใหม่ดิ อีกสิบห้าปีต่อจากนี้พวกพี่มันก็แค่สามหกเอง ไม่แก่สักหน่อย ไอ้แคทร่ายยาว สีหน้าของมันโคตรจะจริงจังเลย อีกอย่างนะ มึงกับพี่แบร์จะได้ไปร้านเฮียผิงพร้อมกับพวกกูได้ไง อย่าแอบไปกินสองคนสิวะ ไปเยอะของแถมเยอะนะมึง เออไอ้เวง กูก็นึกว่าห่วงกูแต่จริงๆแล้วคืออยากได้ของแถมจากเฮียเยอะๆ โหรักกูจังเลย ไอ้แคทหัวเราะคิกคักก่อนมองไอ้โซ่และบัว คือผมมันก็เห็นด้วยละ ไปกินสองคนมันเหมาะกับการเป็นแฟนดี แต่ไปเป็นกลุ่มมันก็สนุกดีนะครับ ยิ่งเพื่อนกับแฟนเข้ากันได้อีก มันจะเป็นอะไรที่แบบ mission complete มาก กูไม่อยากบังคับพี่ไพ่มัน แต่กูก็อยากให้ยายแอนไปแดกด้วยกัน โซ่บอกแล้วมองหน้าผม ผมเลยทำท่าดอกไม้บานใส่ หันข้อมือทั้งสองข้างชนกันแล้วเอามาวางใต้คาง นี่แหละท่าดอกไม้บาน พอมันเห็นทำงี้มันก็เอื้อมมือแขนยาวๆมาตบหัวผมอีก <laughs> คืนนี้เยี่ยวรถที่นอนขึ้นมากูจะด่าเรียงตัวเลยแม่ง กูยังไงก็ได้อะเพราะพี่ฟ้าไม่เกี่ยวอยู่แล้ว ชิวๆนะจ๊ะปิ่นจ๋า จ้าทัดขอบคุณมากนะจ๊ะ ไอ้แคทก็รับมุกไอ้บัวก่อนจะพากันหัวเราะ แผนคือในอาทิตย์หน้าที่จะถึงเนี่ย เป็นงานที่ว่ากรมาร์เก็ตใช่ปะ คณะกูไม่ได้ทำอะไรเลยว่าง และพี่สิงห์จะพากูแดก แต่ประเด็นคือกูอยากใช้โอกาสนี้ทำให้พวกพี่มันเปิดใจคุยกันน่ะ แต่กูไม่รู้ว่าจะเอาสถานที่ไหนดี สระว่ายน้ำเก่าก็ได้มึง ห่างจากสระที่แข่งไม่กี่เมตรเองอะอีกอย่างช่วงนั้นแถวๆตึกคณะวิทย์กีฬาคงเงียบ มันน่าจะใช้ได้อยู่นะ บัวเสนอ สระว่ายน้ำเก่าเหรอ ไม่เคยไปเลยแฮะ มันจะมีผีปะวะ แล้วใครจะพาพี่อีกกับพี่แฮมไป ไอ้แคทพี่สิงห์ มึงพี่หมี กูพี่ไพ่ แล้วอีกสองคนที่เหลือล่ะ พอโซ่พูดมาสายตาของผมแคทและโซ่ก็เบนไปหาไอ้บัวโดยอัตโนมัติ ไอ้บัวเหมือนจะรู้ชะตากรรม มันยกสองแขนขึ้นอย่างยอมแพ้พร้อมส่ายหัวรัวๆ อย่านะสัตว์ กูไม่สนิทถึงกูจะคุยได้ แต่กูจะไปบอกพี่เขายังไง พี่อีกกับพี่แฮมน่ะโคตรโลกส่วนตัวสูงเลยฮะถ้าไม่ใช่เพราะกูเป็นเพื่อนไอ้แคทที่เป็นแฟนเพื่อนรักเขา พี่มันก็ไม่คุยกับกูหรอก แต่มึงคือหนทางเดียวของพวกกูเลยนะบัว ให้พี่ฟ้าช่วยก็ได้นะ นะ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  ไอ้แคทอ้อน แต่คือมันลืมอะไรไปปะ ลูกอ้อนไม่สามารถนำมาใช้ในกลุ่มเดียวกันได้ กูต้องปรึกษาเมียก่อนน่ะ ขืนทำสุ่มสี่สุ่มห้าโกรธกูมาบ้านแตกแน่สัตว์ อ่ายังไงพี่ฟ้าแกก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับพี่วากซ้ำยังควบคุมพวกพี่สิงห์อยู่หมัด ก็พอเข้าใจอะนะ ถ้าได้คำตอบจากไอ้บัวแล้วค่อยคุยอีกทีแล้วกันนะ เดี๋ยวช่วงนี้กูต้องเอาใจพี่แบบพิเศษหน่อย ถ้าความแตกมาจะได้ไม่โดนดุ ไอ้แคททำหน้าจะร้องไห้แต่ผมสมน้ำหน้ามากกว่า ไอ้แคทมันดื้อกับพี่สิงห์ชิบหายอะอายุสิบเก้าแต่ทำตัวปัญญาอ่อนกว่าอายุเวลาอยู่กับผัว พี่สิงห์มันก็ดันชอบไง เพราะถ้าแคทปัญญาอ่อนใส่มากๆ พี่สิงห์กวนตีนกลับไอ้แคทก็จะด่า แต่ด่าฮ่าๆพี่มันก็ขำแล้วก็ขำหนักมากด้วย เป็นคู่ที่บันเทิงดี ผมนึกภาพไม่ออกเลยถ้าทั้งสองคนเลิกกันจะเป็นยังไง นึกไม่ออกจริงๆนะ โอ้กูมีเรียนตัวสำคัญนี่หว่า ไปก่อนพวกมึง ลาละจ้านวล ทัดแอน โบกมือลาแล้วใส่เกียร์หมาไปเลย พวกผมที่แต่เข็นเขี้ยวอย่างเข้าแค้นใจที่ด่าไม่ทัน แล้วนี่ผมต้องเอาใจพี่แบร์มาด้วยไหมอะผมก็กังวลแบบไอ้แคทมันน่ะ ถ้าหากความแตกแล้วพี่แบร์รู้ รายนี้คงไม่ดุแต่จับผมกดจนเดินไม่ได้นี่สิ หวังว่าพี่ฟ้าจะไม่แดกหัวกูนะ แล้วมันอ้อนวอนต่อพระเจ้า ไอ้โซ่ชิวๆ ผมชิวนิดเดียวอะที่เหลือคือกังวลเห็นเห็น ร้านเฮียผิง พอเลิกเรียนกันทั้งคู่ พี่แบร์พาผมมากินหมูกระทะจริง ๆ ตอนแรกคิดว่าเอาใจเฉยๆ แต่ไม่เว้ย พามากินจริง ๆ แล้วผมจะใช้โอกาสนี้ตะล่อมตะล่อมถามพี่มันดู เฮีย มึงจะเสียงสูงทำไมไอ้ห่าไปนั่งไป เข้าร้านมาก็แหกปากเลยผม โชคดีที่ลูกค้ายังไม่เท่าไหร่ ผมกับพี่แบร์นั่งโต๊ะตัวเดิมก่อนพี่เจ๋งจะยกมาเสิร์ฟ พอของครบเราก็เริ่มย่างหมูทันที แต่รอบนี้ผมเอาใจพี่แบร์สุดๆเลย พี่มันทำหน้าสงสัยนะแต่ก็ไม่ได้ถามอ่ะ พี่แบร์อานี่ปลามย่างให้ เพราะผมแทนตัวด้วยชื่อ หน้าพี่มันยิ่งสงสัยเข้าไปอีก ผมเลยยิ้มแล้วป้อนนั่นป้อนนี่ จนเวลาเดินไปสักสามนาที ผมก็ว่ามันได้เวลาที่ผมจะถามแล้ว เอาวะ ถ้าพี่มันให้ผมแลกกับกินตับหมี ผมก็เอา พี่แบร์พี่แบร์ปลามถามอะไรหน่อยดิ ครับว่ามา พี่แบร์อยากกลับไปอยู่กับพวกพี่สิงห์ไหมทำตาปิ๊งๆแล้วแกะกุ้งจิ้มซีฟู้ดป้อน พี่แบร์อ้าปากรับกุ้งแล้วมองหน้าผมด้วยสายตาคาดโทษ ครับ ยังไงพวกมันก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของพี่ แต่สิ่งที่พี่ทำมันเป็นเรื่องที่ให้อภัยไม่ได้ พี่รู้ตัวเองดี พี่ถึงอยู่ในจุดที่พี่ควรอยู่ไงครับ ถ้าสมมติว่าพวกพี่สิงห์ให้พี่ชดใช้ พี่จะชดใช้ยังไง พี่ก็คงเอาความเชื่อใจและไว้ใจกลับมา พี่ทำลายสิบห้าปีที่คบกัน พี่ก็จะใช้เวลาสิบห้าปีชดใช้ และให้พวกมันไว้ใจพี่เหมือนเดิม พี่แบร์ยิ้มก่อนคีบหมูให้ผม ผมจะถือว่าพี่มันอนุญาตให้ผมจัดการได้ เดี๋ยวกลับหอค่อยไลน์บอกไอ้แคท ว่าแต่พวกมันเธอจะจัดการยังไงโดยเฉพาะไอ้บัว โอ้โห ต้องพากเป็นบัวด้วยเหรอเนี่ย ไอ้ตายเถอะอาจจะพยายามแล้วกันนะครับ บัวพัด พี่ฟ้าคะ ฉันเรียกสุดที่รักที่กำลังนอนมาร์กหน้าอยู่บนเตียง แหม ถ้าไม่มีเรื่องไอ้พวกเพื่อนเวรนั่น ตอนนี้ฉันคงจะกระโดดใส่แล้วก็กระชากชุดนอนนั่นออกแล้ว ว่า เพราะมาร์กหน้าอยู่พี่ฟ้าเลยไม่อยากขยับปากมาก ฉันสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วเดินไปที่ประตูห้อง เผื่อพี่แกของขึ้นจะได้หนีทัน
พี่พอจะช่วยให้พี่อิกกับพี่แฮม เอ่อ คืนดีกับพี่หมีได้ปะ ฮะ แผ่นมาร์กหน้าถูกกระชากออก ก่อนเจ้าตัวจะเด้งลุกนั่งและกวักมือเรียก ฉันเดินไปหาและก้าวขึ้นไปบนเตียง นั่งพับเพียบให้ดีที่สุด ผู้ชายไม่ใช่ฝ่ายเดียวที่กลัวเมียนะ ผู้หญิงอย่างฉันก็กลัวเมียเหมือนกัน คืองี้ แล้วฉันก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง พี่ฟ้าพยักหน้าทุกครั้งที่ฉันเล่า แผ่นมาร์กหน้าในมือถูกพี่ฟ้าเขย่าและโยนทิ้ง แม้จะไม่ลงถังขยะก็เถอะ พอฉันเล่าจบพี่ฟ้าก็เงียบไป ก่อนที่จะตวัดสายตามอง ทำเอาฉันสะดุ้งแทบตกเตียง เมียโหดไปค่ะ โหดไปมากจริงๆ คนสวยๆนี่ใจร้ายทุกคนเลยหรือไง นอนลงสิ ฉันล้มตัวนอนทันทีที่พี่ฟ้าบอก พี่ฟ้าขยับขึ้นมานั่งคล่อมตรงหน้าท้องฉัน ก่อนสองมือเรียวจะจับชายเสื้อตัวบางและถกขึ้นโยนมันทิ้งไป ฉันกลืนน้ำลายลงคออึกใหญ่ ที่ซาลาเปาขาวๆอวบๆไร้บรารอยเด่นอยู่ตรงหน้า เป็นแผนที่ดีค่ะ เพราะพี่อยากให้พวกมันกลับมาคืนดีกันจะตายแล้ว เอารางวัลไปค่ะสามีที่รัก
หลังจากคุยไลน์กับพวกเพื่อนผมก็ได้ข้อสรุปว่าแผนทั้งหมดผ่านพี่ฟ้าจะจัดการพี่อิกกับพี่แฮมเอง ส่วนเรื่องแผนก็ง่ายๆครับ ไอ้แคทกับผมจะทำทีไปเล่นน้ำที่สระคืออาทิตย์หน้าจะเป็นที่วากรมาร์เก็ตทางมหาลัยคงไม่ว่าอะไรหรอกถ้าพวกผมจะลงไปเล่นน้ำเดี๋ยวทำเรื่องขออนุญาตให้สระเอา แต่ประเด็นคือถ้าจะเอาให้เนียน เราต้องใช้สระใหญ่ครับ และขอความร่วมมือจากพี่ๆคณะวิทย์กีฬา ผมกับแคทจะทำเป็นจมน้ำและให้บัวโทรหาพี่สิงห์กับพี่แบร์ถ้าพี่มันถามทำไมบัวไม่ช่วย จะให้บัวบอกว่าเป็นประจำเดือน เอมันดูไม่เหมาะใช่ไหมล่ะครับ ถ้าเป็นรอบเดือนแล้วลงน้ำส่วนไอโซ่จะให้ standby หลังประตู เตรียมล็อกหลังพวกพี่มันเข้าไปแล้ว ก็ไม่รู้หรอกว่าแผนกากๆจากคนกากๆอย่างผมกับไอ้แคทจะทำได้ไหม แต่มันก็ไม่ลองไม่รู้ ถูกปะล่ะ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ผมจะยอมถวายตัวให้พี่มันอีกสักครั้ง แลกกับความผิดไงล่ะ ถ้าถึงเวลานั้นโปรดไว้อาลัยให้ก้นผมด้วยนะครับ อาเมน เอาละก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ ยี่สิบเก้า นะครับ อืมลุ้นแทบแย่แล้วเนาะว่าจะได้คืนดีกันหรือเปล่านะ เพราะว่าคาใจมาตั้งแต่เรื่องโลจิสติกติดเมียแล้วนะ ถ้าใครอยากติดตามผลงานคุณนักเขียนเพิ่มเติม สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ตอนหน้าจะเป็นยังไงนั้นฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใน อี พี ต่อไป เชิญเป็นครับ สวัสดีครับ ผมวัตนาเบ้ ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยัง
ยัง
อาบอาบอาบน้ำยัง
ยัง
จะจะจะนอนยัง
ยัง
ดูดูดูคลิปยัง
ยัง
กดกดกดไลค์ยัง
ยัง
กดกดกด sub ยัง
ยัง
กดกดกดดิ่งยัง
ยัง
จะจะจะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด